พี่ว่าวันนั้นอะคือเขาบอกเขาขับมาจากทางซ้ายตรงๆผมว่าไปขับรถไล่ชนเขา
อืม
แล้วผมก็เลยบอกตำรวจพี่ครับผมเป็นรถมอเตอร์ไซค์ผมจะไปไล่ชนรถเบนซ์ทำไม ว่าผมไปชนเขาผมก็เจ็บถูกไหมครับพี่
อืม
ใช่ครับแล้วพี่ตำรวจก็ถามว่าแล้วว่าไปบีบแตรอะไรใส่เขาทำไมอะไรเงี้ยใช่ไหมพี่ตอนแรกเขาก็บอกว่าที่บีบแตรไล่ผมตอนนั้นอะเพราะว่าผมไม่ใส่หมวกกันน็อก ผมก็งงผมพี่ครับมันเป็นคนละเรื่องนะครับพี่มันไม่เกี่ยวกันเลยที่ว่าพี่บีบแตรแล้วจะมาไล่
อืม
ผมอย่างนั้นน่ะ
เรายืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือเราไม่ได้เป็นคนที่ไปเริ่มหาเรื่องเขาก่อน
ใช่ครับพี่ก็คืออยู่ดีๆอ่ะคือผมว่างงมากเลยพี่ก็คืออยู่ดีๆเขาขับมาเขาบีบแตรใช่ไหมพี่ บีบแตรเสร็จแล้วผมก็ คือผมว่าตัวผมมันจะรีบไปกินข้าวพี่ผมมาพยายามหนีเขาตลอดเลยพี่คือผมว่าไม่อยากมีเรื่องพี่คือแบบว่าพอเขาเป็นรถใหญ่ใช่ไหมพี่มอเตอร์ไซค์ไม่มีอยากใครอยากมีเรื่องกับรถใหญ่หรอกพี่เพราะว่า
อืม
ผมโดนอะไรผมก็เจ็บถูกไหมครับพี่เขาอ่ะไม่เจ็บอยู่แล้วเขาทำอะไรอ่ะ
อืม
คืออยากให้เขาออกมารับผิดชอบอะครับพี่เพราะว่าแบบคือเขาดูถูกผมเยอะมากเลยพี่คือแบบว่า คือเขาบอกมองว่าคนมอเตอร์ไซค์คนจนหรืออะไรแบบนี้พี่ผมก็บอกก็คนเหมือนกันนะครับพี่ทำไมต้องพูดแรงขนาดนั้นแล้วก็อยู่ดีมาชนผมทำไมผมก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันพี่เพราะมันบอกผมไม่ได้พยายามสู้กับเขาเลยผมก็พยายามหนีตลอด